สวัสดีครับ วันนี้โปโปมาแนะนำตัวชุดแต่งรอบคันของ Vios นะครับทุกเกรดรุ่นนะครับ ตัวนี้ติดตั้งได้ทุกเกรดรุ่นของ Vios นะครับ เป็นชุดแต่งของร้านนอกนะครับ ที่ทางโชว์รูมดิวไว้ให้ไม่ใช่ของแท้ของ Toyota นะครับ จะเป็นชุดแต่งของ S-SPORTY ครับ มีความโดดเด่นตรงที่เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วมีตัดดำครับ ทั้ง 4 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายและด้านข้างคู่นะครับผม ด้านข้างก็ยังจะแถมสติกเกอร์ที่เป็นรูปคำว่า Vios ให้ด้วยนะครับผมนะด้านท้ายก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัด ดำตรงทับทิมนะครับผมตรงไฟทับทิมด้านล่างนะครับผมให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับผมสวยเลยนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์จะเป็นแบบแนบมาให้กับทางลูกค้านะครับผมนี่คือชุดแต่งของโปโปที่แถมให้ในช่วงนี้ครับผมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจหรือชอบยังไงก็ สอบถามโปโปมาได้นะครับ ถ้าซื้อรถกับโปโปก็จะติดตั้งชุดแต่ง แบบนี้ให้กับทางลูกค้าไปเลยอัตโนมัติเป็นแบบลูกค้าที่ เป็นโปรโมชั่นปกตินะ ไม่ใช่โปรโมชั่นแบบพิเศษแบบกรณีส่วนลดเยอะๆแล้วแถมชุดแต่งให้ด้วยนี่ต้องคุยกันอีกทีนึงนะครับผมยังไงขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ